หากมีกลุ่มแก๊งค้ายาที่อันตรายที่สุด เกิดสนใจและอยากครอบครองพื้นที่และฟาร์มของคุณขึ้นมา และขอให้คุณรีบเก็บข้าวของออกไปจากฟาร์ม ภายในเวลา 24 ชั่วโมง ก่อนพรุ่งนี้เช้า ถ้าไม่อยากตาย เป็นคุณจะทำยังไงครับ และนี่คือเรื่องราวของชายแก่วัย 77 ปี don alejo ชายแก่ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับกลุ่มแก๊งค้ายา เขาเลือกที่จะลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้ปกป้องพื้นที่ฟาร์มไร่ฟาร์มนาของเขา ใช้เวลาที่เหลือจัดเตรียมบ้าน ให้กลายเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด นำมาซึ่งเรื่องราวความกล้าหาญของชายผู้นี้ ที่เราจะเล่าให้ฟังครับ ในช่วงต้นปี 2000 แม็กซิโกต้องเผชิญกับการเพิ่มขึ้นของกลุ่มอาชญากรรมที่รุนแรง เกิดความวุ่นวายถึงขีดสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแผ่ขยายอิทธิพลของกลุ่มค้ายาเสพติด ที่รู้จักกันในนามของโรสเซตัส ในขณะที่ตำรวจในพื้นที่นั้นก็ไม่มีใครอยากที่จะเข้าไปยุ่ง และรัฐบาลเองก็ไม่สามารถจัดการหรือทำอะไรให้สถานการณ์ภายในประเทศเปลี่ยนแปลงได้เลย ซ้ำร้าย สถานการณ์ยังคงทวีคูณเลวร้ายลงเรื่อยๆ ในปี 2010 เมื่อกลุ่มค้ายายักษ์ใหญ่อย่างกลุ่มกัฟและกลุ่มโลสเซตัสแยกทางกัน และเข้าสู่สงครามระหว่างแก๊ง ความรุนแรงในพื้นที่ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น จนผู้บริสุทธิ์ต้องตกเป็นเหยื่อ กลุ่มอาชญากรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่สู้รบกันเอง แต่พวกเขายังข่มขู่และขับไล่ชาวบ้าน เพื่อยึดครองพื้นที่และฐานที่มั่น บางคนถูกสังหาร บางคนสูญเสียบ้าน และ don alejo รู้ดีว่าหนึ่งในฟาร์มของเขาก็อาจจะตกเป็นเป้าหมายได้เช่นกัน อาเลโค กาซา ตาเมช หรือที่ชาวบ้านในละแวกนั้นเรียกเขาอย่างเคารพว่า don alejo เกิดในปีค.ศ. 1933 ที่เมืองอาเรนเด รัฐนวยโวเรออง เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย และประกอบธุรกิจโรงเลื่อยไม้เล็กๆ มันทำให้ตัวของเขาต้องทำงานอย่างหนักตั้งแต่ยังเด็กๆ และด้วยความขยันขันแข็งของครอบครัว พวกเขาก็สามารถดำเนินชีวิตและสร้างธุรกิจที่มั่นคงขึ้นมาได้ ตั้งแต่ยังเด็ก don alejo ก็แสดงให้เห็นถึงความสนใจในการล่าสัตว์ และการใช้ชีวิตในป่า เขาชอบที่จะฝึกฝนการยิงปืน และคุ้นชินกับการใช้อาวุธเป็นอย่างดี ด้วยความขยันและทำงานอย่างหนัก ดอนเก็บเงินและซื้อที่ดินขนาด 200 เฮกตาร์ในรัฐตาเมาลิปัส โดยที่ดินผืนนั้นเป็นเพียงที่รกร้าง แห้งแล้งไม่มีอะไรเลยนอกจากทราย ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนที่ดินผืนนั้นให้กลายเป็นฟาร์มที่มีชีวิตชีวา เขาสร้างฟาร์มที่เต็มไปด้วยคอกสัตว์ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จำเป็นอย่างครบครัน พร้อมกับตั้งชื่อฟาร์มของเขาว่า รานโช ซานโฮเซ ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งเพื่อเป็นเกียรติให้กับพ่อของเขา และเมื่อเวลาผ่านไป ฟาร์มของ don alejo ไม่ได้เป็นเพียงฟาร์มส่วนตัวของเขาเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นแหล่งจ้างงานสำคัญในชุมชน ทำให้คนท้องที่ท้องถิ่นที่เคยทำงานในอุตสาหกรรมที่อยู่ใกล้เคียง ได้รับการจ้างงานในฟาร์มแห่งนี้ พวกเขาทำงานกันอย่างมีความสุข ภายใต้การดูแลของ don alejo ที่เป็นทั้งเจ้านายและเพื่อนร่วมงานที่ดี และในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2010 วันที่เขาคาดการไว้ก็มาถึง ในเช้ามืด ขบวนรถของกลุ่มโรสเซตาสมาถึงฟาร์มของเขา สมาชิกกลุ่มหนึ่งถืออาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่ พร้อมกับออกคำสั่งให้ดอนยกฟาร์มนี้ให้พวกเขาซะ ก่อนที่จะให้เวลาเก็บของและรีบออกไปจากที่นี่ภายในเวลา 24 ชั่วโมง มิฉะนั้นเขาและคนงานที่ยังไม่ออกไปจากพื้นที่จะต้องถูกสังหารทั้งหมด วินาทีนั้นเอง don alejo ไม่ยอมแพ้ เขายืนนิ่งและตอบกลับไปเพียงว่า ฉันจะรอพวกคุณในตอนเช้า แทนที่จะหนี ดอนกลับเตรียมต่อสู้ เขาบอกให้ลูกจ้างของเขาทุกคนกลับบ้าน พร้อมกับเอาของมีค่าของตนออกไปจากฟาร์มให้หมด แม้ไม่มีใครรู้ถึงเหตุผลของการกระทำเหล่านี้ แต่พวกเขาก็เชื่อฟังและรีบกลับบ้านกลับไปหาครอบครัวของตน ในขณะที่ทุกคนออกไปจากฟาร์มหมดแล้ว ดอนเริ่มเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเขา เขานำปืนไรเฟิลสำหรับล่าสัตว์หลายกระบอกที่เขาสะสมไว้มาจัดวางในตำแหน่งต่างๆที่เขาสามารถยิงจากหน้าต่างและประตูได้ เพื่อรอการมาเยือนของพวกขี้ขลาดไอ้พวกแก๊งค้ายา เวลา 4 นาฬิกาในช่วงเช้าของวันที่ 14 พฤศจิกายน รถบรรทุกและรถหลายคันของแก๊งค้ายาได้มาถึงบ้านของเขา สมาชิกแก๊งกว่า 20 คนมาถึงฟาร์ม พวกเขากดแตรยิงปืนขึ้นฟ้า และตะโกนด่าทอเสียงดัง แต่ดอนไม่ได้ถอยกลับ เขาเริ่มยิงตอบโต้ทันที กระสุนจากปืนไรเฟิลของเขาถูกยิงออกไปอย่างแม่นยำ ส่งผลให้สมาชิกแก๊งถูกสังหารในทันที การยิงต่อสู้เริ่มปะทุขึ้น และดำเนินไปหลายชั่วโมง ในขณะที่ don alejo เคลื่อนที่จากหน้าต่างบานหนึ่งไปอีกบานหนึ่ง เป็นการยิงและหลบหลีกการโจมตีอย่างชาญฉลาด แม้ว่าจำนวนแก๊งค้ายาจะมีมากกว่าดอน แต่ดอนก็สามารถสังหารศัตรูได้อย่างต่อเนื่อง ทว่าการต่อสู้ก็ต้องถึงจุดสิ้นสุด เมื่อแก๊งค้ายาตัดสินใจใช้ระเบิดโจมตีบ้านของเขา การต่อสู้ที่ยืดเยื้อเป็นระยะเวลากว่า 4 ชั่วโมง ทำให้สมาชิกแก๊งเหลืออดเหลือทน และบางส่วนก็เริ่มหนีและล่าถอยออกไป เนื่องจากกลัวว่าตำรวจหรือกองทัพจะเริ่มเข้ามายังที่เกิดเหตุ เมื่อเสียงระเบิดสิ้นสุดลง มันทิ้งไว้แต่เพียงความเงียบสงัด แก๊งค้ายาก็ได้รีบหนีกันออกไป 1 วันต่อมา เจ้าหน้าที่และกองทัพแม็กซิโกได้มาถึงฟาร์มของดอน หลังจากมีเหตุแจ้งว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นยาวนาน พบว่าบ้านของเขานั้นถูกทำลายด้วยกระสุนปืนและระเบิดอย่างหนัก เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบ พวกเขาก็พบกับร่างไร้ชีวิตของ don alejo อยู่ในห้องน้ำพร้อมกับปืนไรเฟิลคู่ใจของเขาที่ใช้ในการปกป้องฟาร์มของเขา ภายบริเวณบ้านและหน้าบ้านของเขา เจ้าหน้าที่พบกับศพของสมาชิกแก๊งค้ายาที่ถูกยิงเสียชีวิตจำนวนทั้งสิ้น 4 คน หลังจากเหตุการณ์นี้ เรื่องราวของ don alejo และความกล้าหาญของเขากระจายไปอย่างรวดเร็วในสื่อสังคมออนไลน์ แม้ว่าจะไม่ได้รับการเผยแพร่อย่างกว้างขวางมากนักในสื่อกระแสหลัก เนื่องจากอิทธิพลของแก๊งค้ายาที่ยังครอบงำสื่อในท้องถิ่นอยู่ด้วยณตอนนั้น แต่ก็ทำให้เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานในหมู่คนแม็กซิโก ซึ่งเขาถูกยกย่องเป็นวีรบุรุษ ผู้กล้าหาญที่ยืนหยัดต่อต้านความอยุติธรรมอย่างเด็ดเดี่ยว เขาเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความกล้าหาญในการปกป้องสิ่งที่ตนรัก ไม่ยอมให้กลุ่มอาชญากรรมทำลายชีวิตที่เขาสร้างขึ้น เรื่องราวของเขายังถูกถ่ายทอดผ่านเพลง งานศิลปะ และเรื่องเล่าต่างๆ ที่ช่วยให้ความทรงจำของเขายังอยู่จนถึงทุกวันนี้ don alejo หากคุณผู้ชมชอบคลิปแนวเล่าเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ และจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแนวนี้อีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ